หลังจากที่เล่นเฮอริเคนแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
จะอ้วก
ยอมรับปอด
ก็บอกเลยลูก
ปอด
ไม่เคยอ้วกครั้งนี้ครั้งแรก
น้องเพื่อนรู้สึกไงคะ
ยอมรับไม่ได้ค่ะ
ไม่ปอดไม่ปอดยังสวย
เอลเล่สู้ไหมคะ
สู้ด้วยสวยด้วยค่ะ
สู้ไหมสู้ไหมแฟนเราสู้ไหม
รู้ป่ะ
ฮะ
ปอดป่ะปอดป่ะ
สู้ทุกคนป๊อตเปล่า
ใครกันแน่วะบอสอ่ะคนถ่ายอ่ะ
เออกูป๊อตกูยอมรับ
ไม่ป๊อตค่ะไม่ป๊อต
คนนี้ปอดสุด
ไม่ยอมรับค่ะ ไม่ป๊อตเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันบ้านผีสิงบ้านผีสิง
น้องโอ้ยลืมผัดมาว่ะ
ขณะนี้รถไฟจะออกจากสถานีแล้วนะครับเตรียมตัวกันเลย รถไฟจะออกสถานีแล้วขอเสียงหน่อยเลย ไหนขอเสียงคนนี้หน่อยสิ เดี๋ยวรถไฟจะออกแล้วนะครับเตรียมตัวกันเลยครับ
หน้า bigm ค่ะกำลังเฮอยู่
เอาโดดคนจะถาม
ฮัลโหล
มาไหนไหน
แหล่
หน้าไม่บานนะ
ไหนเดียวเลย
เอ้ยข้าวผัดหลอกอยู่
นี่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วนะครับ ร้านน้ำพุร้านน้ำพุ นี่เฮอริเคนเฮอริเคน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ถึงที่จุดเกิดเหตุแล้วที่เกิดเหตุสวยและก็หล่อมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ